เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับ botox ทุกคนอาจรู้จัก botox ในแง่ของสารที่ช่วยลดริ้วรอยทำให้เราดูอ่อนเยาว์ดูสวยมากขึ้น แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว botox เนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความงามเลย เรื่องราวของ botox เริ่มต้นมาจากการเป็นยารักษาโรคนะครับ และก็ต่อมาเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงมาเป็นนวัตกรรมความงาม และก็ถูกใช้มาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หรือเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อจัสตินเคอร์เนอร์เขาได้ค้นพบสารพิษตัวหนึ่งครับที่เกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อโบทูลินุมซึ่งเป็นสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร และเขาก็ได้ตั้งชื่อสารพิษนี้ว่าโบทูลินัส ซึ่งระบุไว้ว่าสารพิษนี้เป็นสารที่อันตรายมากด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในเวลา หนึ่งร้อย ปีถัดมา นักวิทยาศาสตร์เริ่มมองเห็นว่าสารพิษตัวนี้อาจมีประโยชน์ในทางการแพทย์ หากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและควบคุมอย่างปลอดภัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จักษุแพทย์ชาวอเมริกันชื่อดรอลัน บี สกอตใช้สารโบทูลินัมท็อกซินในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะตาเขและกล้ามเนื้อตากระตุก ผลปรากฏว่าประสบความสำเร็จเกินคาดครับ สารพิษนี้สามารถช่วยคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สารโบทูลินัมท็อกซินถูกอนุมัติให้ใช้ในทางการแพทย์โดย เอฟ ดี เอ หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐ เพื่อรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการทดลองใช้โบทูลินัมท็อกซินกับผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุก และพบผลข้างเคียงที่น่าประหลาดใจก็คือ ริ้วรอยบนใบหน้าของผู้ป่วยหายไปด้วยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และแพทย์เนี่ยเริ่มตระหนักว่าเจ้าโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยอาจมีประโยชน์ในทางด้านความงามครับ เลยนำไปสู่การพัฒนาเป็น botox เพื่อใช้ในการลดริ้วรอยและปรับรูปหน้าเพื่อความงามในปัจจุบันนะครับ และในปี สองพันสอง เอฟ ดี เอ เนี่ยก็อนุมัติให้ใช้ botox เพื่อลดริ้วรอยได้อย่างเป็นทางการนะครับ ถึงตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะอยากพอรู้ว่า botox เนี่ยมันทำหน้าที่ยังไงนะครับ botox เนี่ยทำงานโดยการที่มันไปยับยั้งการทำงานของกระแสประสาทไม่ให้ส่งไปที่กล้ามเนื้อเลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดเกร็งตัวลดลง ริ้วรอยที่เกิดจากการหดเกร็งตัวของใบหน้าก็เลยดีขึ้นตามมาด้วยนะครับ ในแง่ของความงาม botox เนี่ยก็จะช่วยลดริ้วรอยตามที่ต่างๆ เช่นไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหว่างคิ้ว หรือบริเวณหางตานะครับ ส่วนในแง่ของทางการแพทย์ botox เนี่ยก็ยังมีการใช้อยู่ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคกล้ามเนื้อเกร็ง กลุ่มโรคไมเกรน และกลุ่มคนที่มีภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติครับ ผลของ botox เนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ ฟังดูแล้ว botox ก็ดูเหมือนเป็นยาที่ปลอดภัยหากใช้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่จริงๆก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับ ผลข้างเคียงเนี่ยก็อาจจะมีอาการบวมแดงหรือช้ำในบริเวณที่ฉีดได้ และคนที่มีประวัติแพ้โปรตีนในไข่ไก่เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังในการฉีด botox นะครับ ถ้าหากใครมีประสบการณ์ของการใช้ botox ไม่ว่าจะเป็นด้านความงาม หรือว่าด้านทางการแพทย์ ลองมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์นี้กันนะครับ